ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับโอ้ยหาลากมึงอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู นะฮะก็ part นี้นะครับเราก็จะไปหา อะไรของมึงฮะกูไปก็ได้ <laughs> กูไม่อยู่ก็ได้ อ้าวชิบหายเดี๋ยวลืมเอาของในหีบไม้บ้าเอ้ยโอ้โห นะครับเดี๋ยว part นี้นะครับเราจะไป ที่หมู่บ้าน NPC กันนะครับซึ่งเราจะไปดูว่า NPC เนี่ย มันตายหมดหรือยังนะครับเพราะว่าเราเห็นแบบ ยังไงดีอะ NPC เนี่ยมันค่อนข้างจะ small เยอะมาก <laughs> ตอนแรกเรามี NPC เยอะมากเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้จำนวน NPC ในหมู่บ้านของเรามันค่อนข้างจะน้อยลงแล้วนะครับเนื่องจาก ซอมบี้นะครับเข้ามาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาของมาให้มันครับ เอาไปโอเคดีมาก นะเราต้องเอาของมาให้พวก NPC ทั้งหมดนะเผื่อมันจะแบบ หลงรักกันปิ๊งกันหรือเปล่าไม่รู้ให้เอาหรือเปล่าเนี่ย โอเคนึกว่าจะไม่เอาสิ แม่เล่นตัวนะเราอะ เอาปะวะ เดี๋ยว <laughs> อ่ะเอาปะวะ เอาเด็นะช่วงนี้นะครับก็ถือว่าลงคลิปบ่อยนะช่วงเนี้ยจะพูดว่าลงบ่อยไหม ก็ลงบ่อยนะแต่ว่าช่วงนี้ขอลงคลิปเป็นของตอนเย็นละกันนะครับก็ส่วนมากขอลงเป็นของตอนเย็นละกัน นะเพราะว่าขี้เกียจเพราะว่ามันอัพคลิปไม่ทันแน่นอน นะเดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะได้เครื่องเราเตอร์นั่นแหละตอนแรกแม่งบอกอะไรวะตอนแรกแม่งบอกหลังสงกรานต์ไอ้เหี้ยพอหลังสงกรานต์แม่งบอกอะไรเดือนหน้าไอ้ควยคนตีนนี่ไป โอเคไปเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านที่ ใหม่กันเลยเย้ไอ้เหี้ยเดี๋ยว เหมือนกับเราต้องการรางรถไฟหรือเปล่า มีปีกโอ้ยปีกจะพังแล้วนี่หาราก มีหนังวัวไหม this is หนังวัว อ๋อนี่ไงรางรถ หนังวัวจ๋าเจ้าอยู่ในเอ้ยนี่ไง เอ้าไอ้เชี่ยกดมาผิด เฮ้ย <clears throat> โอเคมีแม่งมีโคตรเยอะเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านนะครับหลัง เฮ้ยไม่ใช่ดิเราจะต้องไปทำฟาร์มก่อนดิลืม เรื่องฟาร์มไปเลย นะเราต้องไปทำอ๋อมัน โอเคใช้3อัน ซึ่งเราต้องไปทำฟาร์มก่อนนะครับซึ่งเราจะสร้างฟาร์มที่ผมเคยบอกว่า นะ จะใหญ่ที่สุด เท่าที่มนุษยชาติจะคิดค้นขึ้นมาได้ พูดซะยิ่งใหญ่ใช่ นะก็จะเป็นแบบคล้ายๆประเภทแบบคล้ายๆ อันนั้นแหละนะครับคล้ายๆอันที่ผมสร้างคือตรงนั้นน่ะแต่ว่าผมจะให้มันใหญ่กว่านั้นประมาณสัก 5-6 เท่าได้ นะเราต้องการสร้างที่มันใหญ่จริงๆ เดี๋ยวแจ๊ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้งบประมาณในการสร้างนี่ค่อนข้างจะเยอะ นะครับซึ่งเราต้องเอาหีบไปด้วยเอ้ยหีบตรงนู้นมีอยู่นี่หว่าลืม วางไว้ที่เดิม <laughs> มีการเอาวางไว้ที่เดิมด้วยนะเดี๋ยวรถไฟจะไปโคราชตดป้าถึงราชบุรีโอเคปะ จุงแวง มันจังไหนละสู ปฏิโทโทถังเอาแล้วนะเฮ้ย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 นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเราจะสร้างใหญ่ได้แค่ไหนกันเชียวนะแล้วก็จะสร้างให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ๆได้ ซึ่งจะเป็นฟาร์มที่แบบ ส่งออกไปทั่วโลกไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> มีกูเด็กมีกูคนเดียวไอ้ห่าส่งออกไปทั่วโลก นะครับก็จะเป็นแบบ รอดูเอาแล้วกันซึ่งอาจจะเป็นโรงงานที่ใหญ่ ใหญ่ มากโรงงานหนึ่งเลยนะ เลอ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 โอ้โหคนมีรถรางนี่คือข้อดีเลย ลงถึงสถานีแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับผมมาเลยครับ โอ้โหเอา ไอ้นี่มาให้ครับอ้าวอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาของที่บ้านเยอะมากเลยนะ ไปเอาไม้ขนอะไรมาให้หมดเลยเอามาไว้ตรงนี้ให้หมดเลย เนาะเพราะว่ามันต้องการที่จะใช้เยอะจริงๆ นะจ๊ะ ปิงโอ้โหเดี๋ยวกูขึ้นไปทำไมวะเดี๋ยว ไอ้บ้าขึ้นไปแล้วก็ล่วงลงมาโอ้โห ขุดก่อนชึบ โอเคไป เราต้องไปเอาวนของสักรอบสองรอบก็น่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวเราเอาของมาสร้าง เป็นแบบใหญ่ๆเลยเป็นแบบ ไม่อยากจะพูดซึ่งมันจะใหญ่มากอันนี้ผมคิดไปละ อ๋อเดี๋ยวรถ เดี๋ยวไอ้บ้าแม่งกดผิดรถมึงไม่รอกูเลยเฮียรถมึงทรยศกูปะเนี่ย เอาปีกอะเอาปีกเราเก็บไว้เหรอ โอเคเจ็บ อ้อยเจ็บอีกรอบไป เราจำได้ว่าเรามีหินในนี้ใช่ไหมจ๊ะ มีหินในนี้ด้วยใช่ไหมเพราะมันต้องใช้หินในการสร้างค่อนข้างเยอะมาก เพราะเราจะสร้างตัวมันเนี่ยจะเป็นหินหลักๆครับ ดินไม่ต้องการดินมีเยอะแล้วหินโอ้โหเชี่ยหินหมดเลยอะ เฮ้ยกูหินไปทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหต้องมานั่งปั๊มหินใหม่อย่าบอกนะกูต้องมานั่งปั๊ม บ้าเอ้ย เชี่ยหินหายหมดเลย โอ้โห โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆสร้างก็ได้ เราจะทำประมาณสัก3ชั้นชั้นแรกนี่น่าจะเป็นหินชั้น2นี่น่าจะเป็น ตรงนี้มี <laughs> ชั้นแรกน่าจะเป็นหินชั้น2น่าจะเป็นไม้ ทำอย่างนี้ก็ได้เนาะ รวบรวมหินครับหินที่เรามีที่เยอะที่สุด หิน หิน หินอยู่ไหนหมดหินอ้าว อย่าบอกนะหินหมดอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> หินในบ้านหมดเลยโอ้โห ยึดแม่เดี๋ยว เอาหินไปทำอะไรบ้างวะเนี่ย หมดเลยเหรอโอ้โหเราจะสร้างประมาณสัก3ชั้น นะเราจะสร้างแบบ เครื่องปั๊ม3ชั้นนะครับทั้งหมด ซึ่งมันก็จะค่อนข้างจะผลิตได้เยอะนั่นแหละแต่ว่า มันค่อนข้างจะเปลืองเนื้อที่ นะครับซึ่งเราจะได้มีแบบผักที่แบบใช้แบบโอ้โหใช้ไม่หมดอ่ะทั้งชาติมึงใช้ไม่หมดอ่ะ มึงแบบมึงจะปลูกแบบได้อย่างแบบสุโคยมากนะครับมันจะมีทั้งหมด2ฝั่งก็ น่าจะ พูดแล้วก็ ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่เกินไปด้วยซ้ำ <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่เกินไปด้วยซ้ำนะฮะ โอ้โห มันใหญ่จริงเว้ย มันใหญ่จริง คือในความคิดผมเนี่ย ผมคิดว่ามันใหญ่จริง น่าจะประมาณฟาร์มข้าว ฟาร์มมัน ฟาร์มอะไรนะ แครอท ข้าวมันแครอท อะไรอีกวะ <coughs> หูด Nether เอาทำเป็นหูด Nether ด้วย อะไรที่มันสามารถ แต่ว่าเราขี้เกียจปลูกว่ะ เอา3อย่างก็พอ ขี้ <laughs> เกียจ คือมันไม่ปลูกอัตโนมัตินะครับ มันต้องแบบให้เราไปวางปลูกเองกลัวเท่านี้ก็ได้มั้ง ถ้าหินไม่พอเดี๋ยวค่อยมาปั๊มใหม่แล้วกัน ลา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  เดี๋ยวต่อไปเราจะทำพวกฟาร์มให้เสร็จแล้วก็ไปสร้าง เป็นหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นมาบ้านประมาณสัก3หลัง จะได้สอนสร้างบ้านสวยๆไปด้วยในตัวนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็น ปราสาทนี่น่าจะสร้างอยู่ประมาณตรงนี้ น่าจะสร้างไม่ตรงนู้นดีกว่ามั้ง ไม่ตรงนู้นน่าจะราบกว่าเยอะเลยอะตรงแถวๆนู้นอะ เพราะว่ามันสวยดี ก็เลยอยากจะได้ตรงนู้นเนี่ยเป็นพื้นที่มากกว่า ไปลงไปทำเลยเชี่ยกูอยากจะทำมานานละ ฟาร์มที่ใหญ่มากๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากพอหรือเปล่า หมายถึงอุปกรณ์นะของ <laughs> ไม่รู้ว่าของจะมากพอหรือเปล่า โอเค เราจะต้องการใช้ไม้ครับ เพื่อเป็นกลางเสาก่อน ซึ่ง เราจะทำอยู่เป็น2ฝั่ง นะครับ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ1เราก็นับ1 2 3 ประมาณ กี่บล็อกดี ตรงนี้เป็นน้ำ1 2 3 4 1 2 3 4 ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำใช่ไหม เป็นน้ำ อันนี้ก็ทุบออก ก็จะได้ประมาณนี้1ล็อก อันนี้คือ1ล็อกนะครับ ซึ่งเราจะทำทั้งหมดประมาณ6ล็อก นะ ก็จะ1โอ้โหเชี่ยแม่งภูเขาบัง เชี่ยกูต้องขุดไอ้พวกนี้ออกให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวค่อยขุดก็ได้ เราทำประมาณ6ล็อกนะครับ ซึ่ง1 1 3 4 1 2 3 4 ตรงนี้ ก็จะเป็น5ก็จะเป็นแบบที่ตั้งที่ใส่น้ำ1 2 3 4 1 2 3 4 หรือเปล่าวะ เดี๋ยวคำนวณไม่ถูก1มันมีไอ้นี่บังวะ1 2 3 4 1 2 3 4โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเอาไอ้นี่ดีกว่าปะ ว่าจะไม่ โอ้โห ตอนนั้นแม่งลืมอ่ะ ลืมเอามาเลย โอ้ยอะไรวะ ลืมเอาไอ้นั่นนะครับ เอาที่ขุดดินอะลืมเอามาที่อยู่ โลก Enderman อะที่ผมว่าผมจะไปเอาแล้วผมลืมอะ ลืมจริงๆ อันนี้ลืมจริงๆ ลืมได้ไงวะ อีบ้าเอ้ย อุตส่าห์ว่าจะกลับไปเอาใส่ปีกไว้ก่อนนี่เหี้ยเดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วงตายไม่ได้ โอ้โห แม่งเดี๋ยวร่วงลงไป ซี่เดี่ยวข้างล่าง ไม่ได้ไม่ได้มันจะลงไปตายอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็อยากเจอทะเลทรายด้วยอ่ะอยากเจอทะเลทรายซึ่งทะเลทรายมันค่อนข้างจะหายากพอสมควรนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะทำวาร์ปไปไกลๆเพื่อไปหาทะเลทรายกันเนาะ นะครับก็รอดูกันเอาแล้วกัน นะครับเพราะอยากจะไปทะเลทรายมากๆเพราะเราต้องการกระจก ที่จะมาสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยจำนวนเยอะนะครับเราก็เลยต้องการ จำนวนเยอะเหมือนกัน นะครับ โอเคปะขุดขึ้นไป ลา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 เดี๋ยวเราจะกลับไปดูตรง ถ้าเรากลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงฟาร์มไอ้นั่นดูใส่ปีกแล้วเนาะ ตรงฟาร์มไอ้นั่นอ่ะฟาร์มที่เราทำไว้อ่ะว่ามันโตหรือเปล่าเพราะมีคนบอกว่าพี่เว็บมันต้องโดนแสงแต่ว่าพี่ว่ามันไม่โดนแสงก็ได้นะมันน่าจะโดนท็อตนี่ก็ อะไรนะโดนท็อตนี่ก็น่าจะโตเหมือนกันเพราะมันมีแสงไง มันโตเหมือนกันนะครับ โอเค บินละล่องล่องลอยตืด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 จุ๊บโอเคไปลงไปข้างล่าง ข้าจะไปเอาของข้าคืน ข้าขอของข้านะไอ้เชี่ยแม่งเดินมาไกลจังวะ โอ้โหเชี่ย10 นาทีละจะสร้างทันไหมเนี่ยขอสร้างสักครึ่งหนึ่งเนี่ย ขอสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งเดียว <laughs> ขอครึ่งเดียวก็ได้แหม ขอครึ่งเดียวคงไม่ว่าอะไรกันใช่ไหม ขอแค่ครึ่งเดียว เนี่ยปลาไปแล้ว อ้าว <laughs> ตกใจนึกว่ามันไม่ล่วง โอเค มาแล้วครับ เปิดอ้าว อ๋อนี่ไง <laughs> ดูผมพังไปดิเฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยเซิร์ชเอาไม้ไปด้วย ไม้อ่านเดี๋ยวไปกลับ มาแค่นี้มาแค่นี้บอกเลยมาแค่นี้ แล้วก็ diamond เราต้องไปอย่าบอกนะว่าเราต้องไปซ่อม you know กูต้องซ่อมเลย เฮ้ยไม่ดีหรอกมั้ง มันต้องใช้เลเวลเยอะมากเลยอะ เฮ้ยไอ้ใช้เฮ้ยใช้เลเวล3เหรอเฮ้ยน้อยดีว่ะเออดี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 ใช้เลเวลน้อยดีเออ เออเออเออ <laughs> เดี๋ยว เออเออใช้น้อยดีว่ะ เฮ้ยชอบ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  เออเวอร์ชันนี้มันเหมือนมันใช้เลเวลน้อยดีเนาะเออแต่หรือกู bug วะ <laughs> เดี๋ยวหรือกู bug วะเออใช้แค่3เองเออดีดีดีโอเคเดี๋ยวเรามา โรยพังตรงนี้ให้เละ ดีกว่านะครับเราจะมาทำให้มันพังตรงแม่น้ำนี้เดี๋ยวเราจะปิดให้หมดเลย โอเค ขอ เก็บไปก่อนเนาะ ไปพังมันขุดอย่างเมามันปึ๊บต้องการขยายพื้นที่ครับขุดไปก่อน เราจะทำไปทีละเส้นนะครับซึ่งก็น่าจะได้ใช้ค่อนข้างจะไกลเลยแหละ เนาะเราจะขุดไปอย่างนี้เดี๋ยวมันเสียงดังไปบอกว่า ซึ่งเราจะขุดไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดแล้วกัน ค่อยๆขุดไปทีละแถวทีละแถวเงี้ย มันจะได้แบบดูเรียบง่ายไม่ต้องไปขุดแบบมั่วๆมันจะได้แบบดูง่ายขึ้นนะ แต่ก็น่าจะใช้เวลานานเลยแหละ <laughs> กว่าจะสร้างได้ไอ้บ้าเอ้ยต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ถ้าไม่มีพื้นที่นี่ก็สร้างไม่ได้อีกโอ้โหเจริญ เจริญเลยแม่คุณ จึ๊บจึ๊บเคลียร์พื้นที่อันดับแรกเราต้องมีพื้นที่ที่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะเยอะได้นะครับเป็นพื้นที่ราบนั่นเอง นะเป็นราบแบบไม่ใช่ราบแบบยโสธรอย่างนี้ไม่ใช่นะคือหมายถึงว่าเป็นราบแบบ ที่ลานกว้างอ่ะเรามีลานกว้างก่อน นะอันนี้รถไฟเราก็ยังทำไม่เสร็จเลยรางรถไฟเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ทำที่ผสมพันธุ์ NPC แล้วกันเนาะขอทำที่มันต้องใช้เด็กบอกว่าพี่เว็บครับพี่ต้องเว็บต้องปั๊ม NPC ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะทำที่ปั๊มเหล็กนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวจะสร้างที่ปั๊มเหล็กซึ่งน่าจะสร้างแบบประหยัดที่สุด <laughs> ไอ้แก ประหยัดที่สุดอีกแล้วเหรอนะครับก็จะสร้างแบบประหยัดให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะ ต้องการเหล็กนะครับซึ่งเราต้องการเหล็กมาสร้างแบบเนี่ยรถไฟเนี่ย จำนวนเยอะๆนะครับเราจะเดินทางด้วยรถไฟละไปที่ โลกมังกรเราจะใช้รถไฟเราจะไม่ค่อยใช้บินเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวไม่งั้นเราก็จะทำแบบ เห็นเสาที่มันเอาไว้ใส่แบบ เอาไม่ใช่ดิเห็นเสาที่ผมทำไว้บินปะจะทำเสานั้นนะครับโดยการขี่รถรางขึ้นรถไฟขึ้นนั่นเอง นะขี่รถไฟขึ้นไปด้านบนเลย เราจะต้องไม่ต้องแบบติดปัญหาแบบขึ้นช้าเพราะว่าถ้ารถไฟมันขึ้นเนี่ยมันเร็ว แล้วการที่จะใช้รถไฟขึ้นนะครับค่อนข้างจะเร็วกว่าอยู่แล้ว เนาะ อ่ะกูเริ่มขุดไม่เป็นระเบียบแล้ว <laughs> แม่ได้ทีก็ขุดไม่เป็นระเบียบเลย ขุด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 โอ้ดินได้เยอะมากเต็มตัวเลย โอ้โหเชี่ยวว่าโกนดินไม่ไปถมแม่น้ำได้เลยเนี่ย โอ้โหดินเยอะสัส นั่งขุดไปก่อนครับ part นี้เราต้องเตรียมพื้นที่เดี๋ยว part หน้าเราเริ่มลงมือทำกัน ถ้า part นี้แบบ เตรียมพื้นที่ไม่ทันนะ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยลงมือทำ ไอ้บ้า โอ้โห ให้ตายเถอะซาร่าขุดไปก่อนชึบ ก็อันนี้ขุดอีกแถวแล้วกัน ปึ๊บ แม่งเยอะจังวะ เอ้ยออกไปออกไปจากพื้นที่บ้านกู ไอ้พวกหาลาก โอเคเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับแล้วก็มานับเลย1 2เอานี่มา1 2 3 4 1 2 3 4ซึ่ง4จะมาจดตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค ก็จะเป็น4 4ใช่ป่ะ4 4โอเค4 4เนาะ นี่ก็ทุบครับ1 2 3 4 1 2 3 4 5โอเคก็จะประมาณนี้เนาะก็จะได้แบบ ผมจะสร้างเป็นแบบว่า2ล็อกต่อ1อันนะครับซึ่ง ก็คือตรงนี้คือ1ล็อกใช่ป่ะแล้วตรงนี้ก็คืออีก1ล็อกถูกป่ะแล้วซึ่ง เนี่ย2อันเท่ากับแปลงข้าวอันนึง นะซึ่งเราจะสร้างแบบสูงๆขึ้นไปเหมือนอันเดิมนั่นแหละ แต่อุ้ยได้เหล็กว่ะนะครับเราก็จะสร้างแบบสูงอันนี้คือข้าวอันต่อไปก็จะคือมันอะไรต่างๆผมจะสร้างประมาณ3อัน1 2 3 4 5เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนับผิด1 2 3 4 1 2 3 4 5ตรงนี้ แกะมึงมากวานเอา ตีขนาดนี้แล้วยังไม่หนีอีก โอเคอันนี้ก็จะเป็น2ล็อกนะครับแล้วก็จะเป็นล็อกสุดท้ายก็จะน่าจะอยู่ตรงนี้1 2 3 4 1 2 3 4 5ก็รอดูกันได้ครับน่าจะเป็นฟาร์มที่แบบใหญ่มากๆเลยแหละ อันนี้ผมน่าจะ เพิ่งตัดสินใจว่าจะทำตอนแรกว่าจะไม่ทำละ1 2 3 4 5อุ้ยเชี่ยเดี๋ยว นี่พ่อมึง นี่ห่า1 2 3เดี๋ยว1 2 3 4 1 2 3 4 5โอเค คือนะครับอยากจะถามน้องๆว่าอยากให้พี่ทำเครื่องอะไรให้ดู นะครับอยากให้พี่ทำคลิปสอนทำเครื่องอะไรพี่ก็จะไปเอามาให้แต่ว่า พี่จะไม่ทำแต่ว่าคลิปที่พี่สอนทำอ่ะอย่างเช่น เครื่องอะไรวะเครื่องปั๊มอ้อยอย่างเงี้ย เครื่องปั๊มอ้อยปั๊มแบบปั๊ม เครื่องปั๊มอะไรต่างๆเงี้ยนะครับส่วนมากพี่ไปหาดูจากฝรั่งมาซึ่งแล้วก็พี่ก็มา เอาของฝรั่งมาแล้วก็แปลเป็นไทยให้ทุกคนได้ดู นะส่วนมากพี่จะทำอย่างนี้ครับ พี่ไม่อยากเอาของคนไทยเพราะว่าถ้าเอาของคนไทยเดี๋ยวมันจะแบบ เฮ้ยมึงเลียนแบบนี่หว่าไอสัตว์ทั้งที่ไอพวกที่มาด่ากูเลียนแบบ นะครับก็ไม่รู้ว่าไอพวกที่มันเป็นไอดอลอะ ไอพวกที่แบบเฮ้ยเนี่ยมึงดูพี่คนนี้ดิสร้างโคตรเก่งเลยว่ะเขาคิดเองความจริงไม่ได้มันไม่ได้คิดเองหรอกครับมันไปเอาของฝรั่งมาแหละผมเห็นของนักแคสเกมหลายคนที่มันบอกว่าผมคิดอยู่หลายวันนะครับเครื่องนี้ นะครับแต่กูไปเปิดดูใน ของฝรั่งอะไอ้เหี้ยเขาลงตั้งแต่2013แล้วมึงมาแถเป็นของตัวเอง ผมเห็นหลายช่องเลยแหละแม่งตอแหลพูดอย่างเงี้ย นะครับแต่ของพี่เนี่ยพี่จะไปดูของฝรั่งมาแล้วก็มาดัดแปลงเว้ย ดัดแปลงไม่ให้แบบเหมือนของเขาเป๊ะ ก็อย่างเช่นเครื่องผลิตไอ้นั่นที่พี่สอนอะคือของเขามันจะมีอยู่หลายช่องมากแต่พี่ย่อให้มันเหลือแค่ เล็กขนาดเล็กที่สุด ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวกูขอคราฟก่อน แต่ว่าขอไม่พูดแล้วกันเนาะว่าช่องไหน นะครับพี่รู้หมดแหละเครื่องไหนที่แบบโอ้ยผมคิดค้นขึ้นมานู่นนี่นั่นโอ้ยไม่ใช่หรอกกูไปเปิดดูของฝรั่ง ไอ้ห่าเขาลงตั้งแต่พ.ศ. 2013 แล้ว มึง 5 6 7 7ก็พอ7ก็พอ อันนี้เราจะทำความยาวคือ7 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6โอ้โหเดี๋ยวเชี่ยแพงเดี๋ยว โอเคไม่เป็นไรไอ้เชี่ยมึงจะระเบิดกูก็ ระเบิดง่ายๆอย่างเงี้ยคือแบบ คนเขาก็มาหากินก็มาระเบิดของกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย พ่อมึงตายเหี้ย อุ้ยบ้าเอ้ย โอ้โหเชี่ยแม่ง creeper มึงอ่ะนั่น อะไรอะไรกูระแวงพวกมึงละนี่กูระแวงพวกมึงละไอ้ห่าอย่าเข้ามาใกล้กู ตายควายโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะก็เดี๋ยวเนี่ยพอกูไปตรงนู้นมึงก็เกิดตรงนี้ ไอ้ห่าเอ้ยนะครับเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวขอ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะเดี๋ยวมันจะลง YouTube ช้าเดี๋ยวพวกมึงก็จะแบบพี่เวฟครับทำไมกว่าจะลงคลิปครับเฮ้ยใจเย็นไอ้สอง รอพี่ก่อนได้ไหมเอานั่นนะเฮ้ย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 โอเคครับไปละเอาคลิปไว้แค่นี้แหละเนาะบ๊ายบายเจอปืนครับผมเอ้ยพูดผิดเดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ <laughs> ไอ้เหี้ย คำบอกลากูนี่ไม่เหมือนช่องใครเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวพ้อกันใหม่ คำว่าพ้อกันใหม่เนี่ยหมายถึงว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับก็ตามนั้น โอเคไปละพี่บ้า